ในช่วงปีพุทธศักราช 2519 ได้เกิดเหตุการณ์ไม่สงบบริเวณชายแดนด้านติดต่อประเทศกัมพูชา มีการแทรกซึมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ภายในประเทศ แผ่ขยายอิทธิพลถึงเขตอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีรับสั่งให้นายเฉลียววัชรพุก อธิบดีกรมทางหลวงในขณะนั้นเข้าเฝ้าณพระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช 2520 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับกับพื้นห้อง มีแผนที่รูปถ่ายทางอากาศแผ่นใหญ่วางอยู่ พระองค์รับสั่งถึงความจำเป็นที่จะต้องมีถนนมาตรฐานให้รถยนต์ทหารผ่านได้อย่างปลอดภัยระหว่างปราจีนบุรีเขาใหญ่ โดยให้เชื่อมต่อกับทางสายปากช่องเขาใหญ่ กรมทางหลวงได้ใช้เวลาศึกษาแนวทางที่เหมาะสมและสำรวจออกแบบอยู่ปีเศษ จึงเริ่มงานก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2523 แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2524 ต่อมาเมื่อต้นปีพุทธศักราช 2527 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีรับสั่งว่า ควรปลูกต้นไม้เพิ่มเติม และควรจำกัดความเร็วของรถเพื่อรักษาชีวิตของสัตว์ป่า ปัจจุบันทางหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริสายปราจีนบุรีเขาใหญ่นี้ สามารถรองรับปริมาณการจราจรได้ 1,032 คันต่อวัน อีกทั้งยังได้รับการกล่าวขวัญว่าเป็นเส้นทางที่มีความสวยงามและร่มรื่นสายหนึ่งของประเทศไทย